เอาขนมเพิ่มสามห่อหน่อยค่ะ
อ๋อ ได้ครับ สามห่อนะครับ
ค่ะ เอาเพิ่มสามห่อแล้วค่ะ เอ่อ เอาใส่ถุงใหม่ให้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดสามสิบบาทครับ
อุ๊ย ไม่มีเงินสดเลยอ่ะ
นี่ไง คิว อาร์โค้ดงั้นขอสแกนจ่ายนะคะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ฉันสลับ คิว อาร์โค้ดร้านนั้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปถ้าใครไปซื้อขนมร้านนั้น ถ้าขอสแกนจ่ายเงินก็จะโอนเข้าบัญชีฉันคนเดียว
น้องพี่ฉลาดที่สุดไปเลย
อยู่แล้วจ้ะ งั้นเรากลับบ้านไปรอรับเงินดีกว่า
ไปกันเถอะ
พี่ครับ ผมเอาเหมือนเดิมครับ
ได้ครับ
เอ่อ ผมขอเป็นสแกนจ่ายเหมือนเดิมด้วยนะครับ
ยินดีครับ เหมือนเดิม
พี่ครับ พี่เปลี่ยนชื่อบัญชีหรือเปล่าครับ
พี่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ทำไมเหรอน้อง
อ๋อ พอดีผมซื้อขนมร้านพี่ประจำพี่ไม่ได้ชื่อนี้นี่ครับ หรือว่าเป็นชื่อญาติของพี่หรือเปล่า นี่ครับ
เออผมไม่มีญาตินะครับ แล้วก็สายตาผมก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
อืมงั้นเดี๋ยวผมทำป้ายสแกนอันใหม่มาให้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะมาช่วยพี่ขายด้วย
แล้ว พรุ่งนี้น้องไม่ต้องทำงานเหรอครับ
อ๋อพอดีพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ
อืม งั้น พี่แถมขนมม้วนให้อีกถุงหนึ่งเลยขอบใจมากนะ
ขอบคุณครับ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ วันนี้ฉันต้องได้เงินเยอะแน่ๆ
หกสิบบาทครับพี่
ครับแป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณคะ พี่ที่เขาขายของตรงนี้เขาไปไหนแล้วเหรอคะ
อ๋อ พี่เข้าไปทำธุระนะครับ ผมเลยมาขายแทน คุณจะรับอะไรครับ
เออฉันไม่ได้มาซื้อขนมนะคะ พอดีว่าฉันจะมาขอถามว่าแถวนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม ไหมคะ
ตู้ เอ ที เอ็ม อ๋อ อยู่ตึกหน้าปากซอยนี่ครับ
เออพอดีว่าฉันต้องใช้เงินสดด่วนนะคะ แล้วเพื่อนฉันก็กำลังจะมา ฉันกลัวว่าจะไม่ทันนะคะ พี่พอจะมีเงินสดให้ฉันก่อนไหมสักสองพัน เดี๋ยวฉันสแกนคืนให้
คุณครับ ผมขายขนมห่อละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ ผมไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอก
แต่ฉันต้องใช้เงินสดจริงๆนะคะ งั้นห้าร้อยก็ได้ค่ะ ฉันเอาแค่ห้าร้อย
พอดีผมมีสามร้อยนะครับ ถ้าคุณจะเอาคุณสแกนได้เลยครับ เดี๋ยวผมเอาเงินสดให้
ได้ค่ะ
โอนหรือยังครับ หรือคุณแปลกใจที่ คิว อาร์โค้ดนี้ไม่ใช่ชื่อของคุณ
นี่คุณพูดเรื่องอะไร ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ
คุณแน่ใจเหรอครับ
อะไรของคุณ มันหมายความว่ายังไง อย่ามาหาเรื่องฉันนะ
นี่ครับหลักฐาน สลิปที่ลูกค้าโอนเงินไปแล้ว เข้าบัญชีคุณไงล่ะครับ หลักฐานแค่นี้พอไหมครับ หรือจะให้ผมต้องแจ้งตำรวจ
มีอะไรกันเหรอครับ ทำไมต้องเสียงดังกับลูกค้าด้วย
พี่ครับ คนนี้แหละครับที่เขาเปลี่ยน คิว อาร์โค้ด บัญชีพี่ไปเป็นบัญชีตัวเอง ผมว่าเราแจ้งตำรวจดีกว่านะครับ
พี่คะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พี่อย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันสำนึกผิดแล้ว
คุณครับ คุณไม่ควรทำแบบนี้กับคนอื่นนะครับ พี่เขายืนขายของตั้งนาน กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท คุณไม่สงสารพี่เขาเหรอครับ ดูคุณก็อายุยังน้อยถ้าอยากได้เงินจริงๆ ทำไมคุณไม่ไปหางานทำที่มันสุจริตล่ะครับ คุณโกงพี่เขาแบบเนี้ย คุณไม่ละอายแก่ใจบ้างเหรอครับ
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ พี่อย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ งั้นพี่เอาเงินนี้ไปหมดเลย พี่อย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะ ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ
คือสำนึกผิดก็ดีแล้วล่ะครับ งั้นผมไม่แจ้งตำรวจแล้วก็ได้ แต่ว่าคุณอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ฉันต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะ ฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ทุกคนก็หาเงินมาด้วยความยากลำบากกันทั้งนั้น อยากได้เงินใช้ก็ต้องหาเงินเอง พึ่งพาลำแข้งของตัวเอง ไม่ใช่หาเงินบนความยากลำบากของคนอื่น
ไอ้พวกโง่ ไปร้านอื่นก็ได้วะ